I invite everyone to come to see our show, yeah, and don't forget Max Muay Thai. Thank you.
ชาวต่างชาติหลายประเทศนะคะ ที่นิยมมาต่อยมวยไทยกัน อันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็พวกเราก็นี่ค่ะ เสิร์ฟชุดมาในธีมมวยไทยด้วยค่ะนี่การอนุรักษ์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคยเรียนค่ะ พร้อม ออกหมัดเลยค่ะ
เราสื่อถึงภาคใต้ด้วยผ้าของจังหวัดปัตตานี แล้วก็มาในธีมมวยไทยอย่างจัดเต็มเลยค่ะ ลุยๆ
บอกได้เลยว่าสนุกมาก แล้วคือแบบ มันหนักทุกแมตช์เลยจริงๆค่ะ
Time you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been
สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากมาชมนะคะ มวยไทยก็มาที่แม็กซ์มวยไทยได้เลยนะคะ
ฝากกดติดตามที่ Max มวยไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีความตื่นเต้นความเร้าใจทุกคนได้ติดตามกันแน่นอนฝาก Max มวยไทยด้วยค่ะ
แม็กซ์มวยไทย